สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่แรกนั้นก็จะเป็นเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวง พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์พบกับทางด้านเพชรเอกเกียรติจำรูญ คู่ที่สองก็จะเป็นเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยนะครับนักชกจากฝรั่งเศส วันนี้เจอกับขุนเข่าเหนียวหนึบนะครับแทงหนักแทงแรงอย่างทางด้านเพชร ป่าศักดิ์สอสละชีพนะครับ และคู่ที่สามก็จะเป็นยอดมีชัยเกียรติจำรูญพบกับท่านเงาพยัคฆ์แอดสันปะตองพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์และคู่เอกรายการนี้ก็จะเป็นเพชรราภาสโสภิตพบกับทางด้านจอมเก๋าอย่างหาญสศักรินอุคุนิเก๋าเจอเก๋าเลยนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ นี่เป็นคู่มวยในวันนี้นะครับต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับคู่แรกนั้นเพชรก้องฟ้ามาเช้ามา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสี่ ลดไป ศูนย์จุดสี่ เพชรเอกเกียรติจำรูญมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง เพชรหนึ่งมาหนึ่งร้อยเก้าปอนด์เท่าพิกัดส่วนเพชรประศักดิ์ก็มา หนึ่งร้อยเก้าจุดสี่ ลดไป ศูนย์จุดสี่ คู่ที่สามครับคู่รองคู่เอกรายการวันนี้ยอดมีชัย มาหนึ่งร้อยสิบ มา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสี่ ลดไป หนึ่งจุดสี่ ส่วนเงาพยัคฆ์มา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหก น้ำหนักขาดไป ศูนย์จุดสี่ เลยนะครับ เพชรภาสโสภิตมา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง ส่วนหาญซอสักรินมา หนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เท่าพิกัดนี่เป็นน้ำหนักมวยเมื่อเช้านะครับแฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ เอส พี เค สองสี่ ซึ่งเป็นลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งดีที่ผมแนะนำ ราคาร้อยละบาทสองร้อยละบาทที่นี่เปิดให้เราได้ออกตัวบังทุน เราใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ เราเป็นตัวแทนของครอบครัวเราต้องทำให้ได้ และก็ที่นี่ราคาเรทเปิดมาก่อนวันชกสองวันสามวันไม่ว่าจะเป็นช่องเจ็ดสี มวยอ้อมน้อยนะครับที่นี่เปิดมาก่อนวันชกหลายวัน เราเข้าไปดูเข้าไปศึกษา เข้าไปบันทึกไว้นะครับนำมาเป็นข้อมูลเปรียบเทียบกับราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก ราคาเรทช่วงก่อนมวยชกและราคาสดๆจากขอบเวที เราจะได้รู้ได้เห็นด้วยตนเองไม่มีใครหลอกเราได้นะครับที่สำคัญที่ตรงนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย หากไม่เข้าใจหรือติดขัดตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ผมพร้อมให้คำแนะนำ แล้วก็แฟนคลับที่เข้าร่วมใจคา พี่น้อง แอท พี เค สองสี่ นะครับกลุ่มไลน์นี้ก็จะมีข้อมูลมวยมีน้ำหนักมีฟอร์มการชกมีมวยรักมวยชอบและมีราคาสดๆจากขอบเวทีบริการพี่น้องฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ที่ตรงนี้ฟรีอยากเป็นพี่น้องร่วมใจคาก็บันทึกเบอร์ผมนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ก็จะขึ้นไลน์ทักมาได้เลยบอกว่าอยากเข้าเป็นพี่น้องร่วมชายคา ครอบครัว เอส พี เค สองสี่ พวกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับที่ตรงนี้ผมส่งราคาให้ทุกวันที่มีมวยเลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และที่ผ่านมายังไปได้สวยนะครับยัง ยังพาพี่น้อง นำเงินนำทองเข้าบ้านได้เสมอมาอยากรู้ว่าจริงหรือไม่ลองมาเป็นพี่น้องครอบร่วมครอบครัวเดียวกันดูนะครับ เอส พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ต่อไปมาดูราคาเรทครับคู่แรกนั้นเพชรก้องฟ้ากับเพชรเอก เพชรก้องฟ้าเป็นต่อในราคาเจ็ดสี่ เพชรก้องฟ้าซ้ายหนักแรงเป็นต่อราคาเจ็ดสี่ คู่ที่สองเพชรหนึ่งกับเพชรป่าสัก โหเพชรป่าสักเป็นต่อในราคาเจ็ดสี่เช่นเดียวกัน คู่ที่สามยอดมีชัยกับเงาพยัคฆ์นะครับเงาพยัคฆ์เป็นต่อสิบเก้า เพชรราภากับหานหานก็เป็นต่อสิบเก้าเช่นเดียวกัน นี่เป็นราคาเรทประจำวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผลคู่แรกนั้นเพชรก้องฟ้าตัวนี้ซ้ายหนักแรงจากศรีสะเกษหมัดหนักศอกคม สูงยาวใหญ่ ส่วนเพชรเอกเกียรติจำรูญนี่ กระดูกดีนะครับแต่ว่า ช่วงหลังเนี่ยสะกดคำว่าชนะแทบไม่เจอ มีไฟสุดท้ายแจ้งเกิดก็คู่ชกมาแทน วันนี้นะครับสูงยาวใหญ่สดหนักแรงอยู่ที่เพชรก้องฟ้า ส่วนเพชรเอกนี่เขาเกมหนักแรงแต่ว่าตัวเล็ก ราคาเรทเปิดมาให้เพชรก้องฟ้าเป็นต่อลุ้นนับน็อกได้ด้วย แต่ว่าต้นๆถ้าไม่นับไม่น็อกปลายๆอันตรายแน่เพราะว่าเพชรเอกเขาในเหนียวหนึบ คล้องตีจับตีดันแทงเก่ง คู่นี้นะครับรอดูสักสองยกสามยกถ้าเพชรเอกเกียรติจำรูญอยู่ได้ลงทุนรองครับลุ้นเข่าในปลายๆ ผมชอบไปที่เพชรเอกเกียรติจำรูญปลายๆนะครับต้นๆอย่าเพิ่งเข้า เพราะว่าต้นๆในเพชรก้องฟ้าลุ้นนับน็อกได้คู่ที่สองเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยเจอกับเพชรป่าศักดิ์สอสลาชีพเพชรหนึ่งเนี่ยนักชกจากฝรั่งเศสเดินเตะเดินต่อยจับตีแข็งแกร่งแข็งแรง แต่ว่าความเป็นมวยยังไม่เท่าไหร่นะครับเพชรป่าศักดิ์นี่สูงยาวเข่าแหลมเช่นเดียวกัน หน้าเสือดีเข่าในแข็งแกร่ง เรทเปิดมาเป็นต่อเจ็ดสี่โอโลหน้าลงทุนรองครับรองไปที่เพชรหนึ่งเพชรมวยไทยแพ้ชนะมีโอกาสออกตัวบังทุนหมัดหนักศอกคม ลุ้นได้ตลอดนะครับเกมสั้นเกมยาวมีลุ้นตลอดหน้าลงทุนรองไปที่เพชรหนึ่งเพชรมวยไทย สองคู่เปิดหัวมาครับเพชรเอกเกียรติจำรูญหน้ารอง รอดูยกสามก่อนนะครับแล้วก็เพชรหนึ่งเพชรมวยไทยหน้าลงทุนรองมาก คู่ที่สามครับยอดมีชัยเกียรติจำรูญเจอกับเงาพยัคฆ์ ยอดมีชัยจากบุรีรัมย์เขาเกมหนักแรงทุกลูก ส่วนเงาพยัคฆ์ก็เช่นเดียวกันหนักแรงเช่นเดียวกันคู่นี้ใครพลาดเป็นล่วงเป็นหล่น เรทเปิดมาทางด้านเงาพยัคฆ์เป็นต่อสิบเก้าหน้าลงทุนรองครับรองเป็นทีเด็ดในรายการเลยนะครับยอดมีชัยเกียรติจำรูญกระดูกดีนะครับเขาเกมหนักแรง วันนี้วางเกมวางแผนดีๆผมมองว่ามีโอกาสพลิกกลับมาเป็นต่อเยอะมากและมีโอกาสพลิกชนะได้ด้วย มาดูคู่เอกของรายการนะครับเพชรภา ส.โสภิตกับหาญ ส.ศักริน เพชรภาก็เก๋าหนักแรงแต่ว่าร่างกายก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับช่วงหลัง ส่วนทางด้านหาญ ส.ศักรินซ้ายเนียน แต่ว่าต่อยแถวแต่ต่อยแต่ภูธรนะครับไม่ได้เข้าเมืองกรุง ก็ชนะมาตลอด มาสะดุดไฟหนึ่งแพ้ให้กับพีรพัฒน์ สิทธิ์ดอกจิกแบบเบียดนะครับ วันนี้ขึ้นมาเป็นต่อ ด้วยความหนักแรงความฉลาดรวดเร็ว วันนี้ต้นๆน่าจะไปก่อน สภาพดีกว่าก็ต่อยสม่ำเสมอเหมือนกัน วันนี้ผมมองว่าน่าจะตัวรอดได้ชอบไปที่หาญ ส.ศักรินนะครับ สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับคู่แรกนั้น ชอบไปที่ทางด้านเพชรเอกเกียรติจำรูน ดูสามยกถ้าไม่ล่วงไม่หล่นหน้าลงทุนรองครับลุ้นเข่าในปลายปลาย คู่ที่สองรองไปที่เพชรหนึ่งเพชรมวยไทยนักชกจากฝรั่งเศส เข่าในเหนียวหนึบมันหนักศอกคมมีลุ้นตลอด มวยคู่นี้ใกล้เคียงกันแต่ว่าคนต่อน่าจะเสียน้ำนะครับคู่ที่สามชอบไปที่ยอดมีชัยเกียรติจำรูนหน้าลงทุนรองครับวันนี้หนักแรงเขาเก็บน่าจะตลอดได้และเพลงรายการวันนี้ชอบไปที่หาญ ส.ศักริน ผมมองว่าเก๋าเกมหนักแรงฉลาดหลักเหลี่ยมดีกว่ารวดเร็วกว่าน่าจะตลอดได้ท้ายๆขอบคุณแฟนคลับนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดร่วมคอมเมนต์ร่วมพูดคุยกันแบบสุภาพแบบเป็นมิตรขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ